โอเคนะครับ ตอนนี้สมาชิกทุกคนเดินทางมาถึงที่เวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ sound check นะครับ ก็เดี๋ยวรอทุกคนสูบบุหรี่ ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะครับ แล้วก็ sound check sound check เสร็จก็น่าจะไปกินข้าวแล้วครับ ตอนนี้ก็ relax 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 เดี๋ยวพาชมบรรยากาศบนเวทีนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมกำลังจะเดินทางไปเล่นดนตรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูการทำงานของผมนะครับ ในวันนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ต้องรีบไปแล้วครับ เพราะว่านัดกับหัวหน้าวงเอาไว้ 4 โมงนะครับ แต่นี่มันก็ปาเข้าไป 4 โมงแล้วครับ ก็ต้องรีบไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม
อะ อะไรนะ เดี๋ยวเหลือกำลังไปพี่โยงโอเคโอเคครับครับครับโอเคครับขับรถอยู่ครับครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ ผมกำลังเดินทางไปที่งานแล้วนะครับ คือผมเดินทางมา 2 ช่วงนะครับ เดินทางจากบ้านมาที่บ้านหัวหน้าวงก่อน แล้วก็ตอนนี้อยู่บนรถพี่โดมแล้วนะครับกำลังเดินทางไปที่งาน คือทำไมไม่เอารถไปเอง ผมคาดการณ์ว่าคืนนี้ผมน่าจะดื่มหนักนะครับ ตามสโลแกนครับ เมาไม่ขับกลับรถหัวหน้าวงครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่งานแล้วนะครับ แต่ว่า สมาชิก อีก 4 ท่าน <laughs> ยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ ก็มานั่งกินหมูย่างก่อนแล้วกัน ระหว่างรอสมาชิกเดินทางมาให้ครบนะครับ ก็ ให้พี่โดมรีวิว
หนังกรอบมาก นี่ตูมเลย หนังกรอบมาก
โอ้โห ก็เดี๋ยวสมาชิกทุกคนมาครบแล้วผมจะค่อย พาเพื่อนๆไป ชมบรรยากาศตอน sound check กันนะครับ ตอนนี้ก็ ชิวๆก่อน กินหมูย่างเมืองตรังแบบชิวๆนะครับ เจ้าภาพใจดีมากครับงานนี้ต้องบอกไว้ก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้สมาชิกทุกคนเดินทางมาถึงที่เวทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการ sound check นะครับ ก็เดี๋ยวรอทุกคนสูบบุหรี่ ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะครับ แล้วก็ sound check เสร็จก็น่าจะไปกินข้าวแล้วครับ ตอนนี้ก็ relax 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 เดี๋ยวพาชมบรรยากาศบนเวทีนะครับผม นี่คือตู้แอมที่ผมจะใช้เล่นในคืนนี้นะครับ ได้ข่าวว่าเจ้าของเครื่องเพิ่งไปถอยมาใหม่ ยังไม่ได้ออกงานเลยนะครับ ก็วันนี้ผมมาเจิมให้ตู้เป็นตู้ Marshall ผมไม่รู้จักรุ่นเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงคืนนี้นะครับ ต้องบอกว่าในรอบ 4 เดือนนะครับ ที่ไม่ได้เล่นดนตรีงานอีเวนต์เลยนะครับ ที่จริงแล้วผมไปเล่นกันมางานนึงแล้วนะครับ แต่ว่าไฟล์ภาพมันเสียๆนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพลองให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมอุปกรณ์นะครับ
แกะเพลงครับแกะเพลง
มีการแกะเพลงกันหลังเวทีเกิดขึ้นนะครับ วงระดับเทพเขาทำกันอย่างนี้นะครับ ระดับเทพในเรื่องของความขี้เกียจนะครับ <laughs> ของผมไม่มีอะไรมากครับ sound check ของผมแค่นิดเดียว การ sound check เนี่ยมันจะเริ่มมาจากกลองก่อนนะครับ กลองแล้วก็ไปเบส เบสเสร็จแล้วก็มากีตาร์แล้วก็มาเสียงร้องนะครับ อันนี้เป็นการ sound check กลองนะครับ กลองเป็นอะไรที่ทำ sound นานที่สุดแล้วนะครับ นี่คือกีตาร์ที่ผมเอามาออกงานวันนี้นะครับ Fender จำชื่อรุ่นไม่แน่ใจ Fender RoadHouse เม็กซิโกนะครับ
ขอกระเดื่องออกมอนิเตอร์หน่อยครับ ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ตอนนี้การ sound check ของผมก็ของวงนะครับ การ sound check ของวงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ sound วันนี้ก็ดีนะครับ sound ดีมาก แต่ว่าต้องรอดูอีกทีว่าตอนเล่นจริงมันจะเป็นยังไง ปอ sound ดีไหมปอ
สวัสดีมากครับ happy มากครับผม รอบ 4 เดือนครับ
คราวนี้ก็ตามสไตล์นะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก็กินข้าวครับ กินข้าวก่อนเล่น แต่ว่า ครับจริงๆก็อยากกินเหล้าด้วยนะครับ แต่ว่า
บอกว่ามีหมูย่างเนื้อย่าง
ไม่ รู้ว่าเหล้าเจ้าภาพเอามาให้หรือยัง
ด้านหลังแต่ว่า ให้แขกผู้เกียรติเดินไปหยิบ
มี พี่ๆนักร้องนะครับ นักร้องร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ขึ้นมาร้องเพลงนะครับ ก็พวกเราก็ได้พักนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนเล่นช่วงแรกเพราะว่าแบตกล้องมันหมดพอดีนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนที่พี่เขาร้องเพลงให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่ข้างหลังผมเอง ผมนั่งอยู่บนเวทีนะครับ ตอนนี้
สายเลือดไทยหัวใจสยาม ความไทยถ้าไม่มีน้ำคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปากใจบ้านเราให้ใครเขาฟัง ลีลา ก็คง
ต้องขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับ เพราะว่าพวกเรา เล่นมา เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ก็รู้สึกละล้านิดนึงแล้วก็พี่เขาขึ้นมาช่วยร้องเพลงให้พวกเรานะครับ แต่ว่าเพลงที่แกร้องอะพวกเราเล่นไม่ได้ก็เลยต้องเปิดเป็นคาราโอเกะนะครับผม ทีมงานก็เลย ชิวๆกันครับตอนนี้
นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดช่วยชื่นชำสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำตะโก นก พยายามงานเตือนเลี้ยงมองจ้องหาปลาตัวฟอง เป็นกบเล็กน้อยนั่นตัวหอยโข่ง
ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30จังโอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย เชิญครับเข้าเพลงนี้ ฟ้าจะไม่อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้อง ยิ่งดื่มยิ่งเหงายิ่งฟังยิ่งเศร้า คิดถึงคนที่เขาทิ้งเราไป ขอบคุณครับเมาทุกขวดเจ็บปวดทั้งคืนคนเข้ามาทักทายก็ได้แต่ฝืนยิ้มให้ ยิ่งเพลงมันช้ำมันก็ยิ่งซ้ำเติมเข้าไปก็ยิ่งทำใจ ไม่ได้ ดึกแล้วคน
วันนี้ทำงานไม่ค่อยเหนื่อยสักเท่าไหร่เพราะว่ามีนักร้องเยอะมากครับเยอะมากแต่ละคนร้องประมาณสัก 4-5 เพลงอะไรอย่างนี้นะครับร้องกับคาราโอเกะนะครับส่วนดนตรีเล่นสดก็ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่วันนี้ถือว่า ไม่เมาแล้วก็ ทำงานก็ไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับโอเคเดี๋ยว EP นี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ ตอนหน้าไม่รู้ว่าจะไปเล่นดนตรีหรือว่าไปทำอะไรนะครับสวัสดีครับโอเคไปเลย นาไม่ได้ครับ <laughs> เย้ กลับกันดีกว่า กินข้าวต้มกันต่อพวกเรา